สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็เป็น บ่ายของวันอังคารที่ 11 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ เจอกันบ่ายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ช่วงเล่าข่าวฟังครับเรื่องราวของการคุมเข้มสถานประกอบการนะครับเพื่อที่จะยกระดับ การป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 นะครับหลังจากที่มีการแพร่กระจายกลายเป็นคลัสเตอร์พนักงานโรงงานไปนะครับพูดคุยกับนายแพทย์บัญชาค้าของรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเล่า เลียงวันนี้นะครับเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการครับจับมือกับ CMO เพื่อเร่งสร้าง โมเดลในการพัฒนาครู ยุคดิจิตัลนะครับที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เอกชัยกี่สุขพันธ์นะครับประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐ.ในช่วงเล่าเลียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน มายังช่องทางที่1คือ SMS นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 หรืออีกช่องทางก็คือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังครับช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดี วันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครโดยทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนทางรายการขอ เปลี่ยนแปลงกติกาโดยจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านนะครับเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับก็ส่งผลให้การจัดหาของที่ระลึกมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นเลยต้องขออนุญาตเปลี่ยนแปลงกติกาสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้เตรียมมาตรการ สินเชื่อกู้ภัยโควิด -19 ให้กับผู้ที่ประสบกับ ผลกระทบของการแพร่ระบาด ของโควิด -19 นะครับโดยจะให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนนะครับร้อยละ 0.35 ต่อเดือนไม่ต้องมีหลักประกันนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับเตรียมมาตรการสินเชื่อกู้ภัยโควิด -19 ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับโดยจะให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนไม่ต้องมีหลักประกันนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้เตรียมมาตรการสินเชื่อ สู้ภัยโควิด -19 ให้กับผู้ที่ประสบกับ ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับจะให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือน คำถามคือจำเป็นต้องใช้หลักประกันหรือไม่นะครับจำเป็นต้องใช้หลักประกันหรือไม่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 10 พฤษภาคมเมื่อวานนี้นะครับจากจังหวัดพังงาคุณปรมินทร์นิรโสนะครับขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ผู้โชคดีประจำเดือนเมษายนนะครับสำหรับรายการเล่าสู่กันฟังเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครคุณกฤชพร ยกกลิ่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการดำเนินการด้านการเงินเพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 กับลูกหนี้ที่สมัครใจเข้ามาตรการพักชำระเงินต้นนะครับคือจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นซึ่งจะครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อทุกประเภทนะครับทั้งที่เป็นสินเชื่อรายย่อยและสินเชื่อธุรกิจก็ตาม โดยจะมีลูกหนี้ที่มีคุณสมบัติสามารถเข้าโครงการได้ประมาณ1ล้านราย นอกจากนี้นะครับยังมีลูกหนี้รายใดก็ตามที่มีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากการพักชำระเงินต้นธนาคารก็อาจจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือที่เหมาะสมได้เป็นรายกรณีนะครับสามารถแจ้งความประสงค์และเลือกแผนการชำระหนี้ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับสำหรับลูกหนี้สินเชื่อธุรกิจที่มีวงเงินกู้เกิน 10 ล้านบาทก็สามารถติดต่อดำเนินการได้ที่สาขาของธนาคารหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Contact Center ธนาคารออมสินนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็น ช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของการคุมเข้มสถานประกอบการเพื่อยกระดับการป้องกันโควิด -19 นะครับหลังจากที่โรงงานได้กลายเป็นคลัสเตอร์ไปแล้วนะครับพูดคุยกับนายแพทย์บัญชาค้าของรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณบิลพัฒน์ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับผมก็ยังคงจัดรายการ Work from Home อยู่นะครับคุณหมอฮะเพื่อ
ดีมากครับ
นโยบายรัฐบาล
ครับ
ครับคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยสถานการณ์ของโรงงานสถานประกอบการกับพนักงานที่ติดโควิดเป็นยังไงบ้างครับในปัจจุบันนี้คุณหมอครับ
ก็น่าห่วงนะครับเพราะว่าขณะนี้มีโรงงานที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่นนะครับโรงงานเหล็กที่ปราการสมุทรปราการเนาะ
นะครับ
พบว่าผู้ติดเชื้อทำงานร่วมกันหลายแผนก
ครับครับ
แล้วก็ที่ทำกันคือเจอว่านั่งรับประทานร่วมกัน
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีปัญหาที่เจอในตอนสอบสวนโรคก็คือใช้แก้วน้ำร่วมกันอันนี้เป็นเรื่องเลยนะครับนะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
โรงงานสับปะรดปลากระป๋องสับปะรดกระป๋องที่
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์อันนี้ก็เป็นเรื่องของสังสรรค์ก็ดื่มน้ำแก้วเดียวกันอีกครับนะฮะ
อ่าฮะครับ เอ้าอืม
ที่โรงงานกระจกบางใหญ่นนทบุรีเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของมาจากครอบครัวแล้วก็มาแพร่กันในโรงงานนะครับ
ครับ ครับ
โรงงานทำขนมที่สาครนะสาครอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ปลานะครับไม่ใช่สัตว์น้ำแต่เป็นเรื่องของโรงงานทำขนม นะฮะ
ฮะ
เจอว่าไม่ได้คัดกรองครับคนที่เข้ามาทำงานเนี่ยซึ่งกรมอนามัยเองก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าระยะหลังเนี่ยที่ระบาดเนี่ยเพราะว่าหลายโรงงานเหล่านี้ไม่ได้คัดกรองครับรวมทั้งโรงงานชำแหละหมูที่ปทุมด้วยนะครับ
เอ้า ครับ
มันใกล้ชิดกันมากแล้วอากาศมันไม่ระบาย
ครับ
ทีนี้กรมก็เลยสรุปประเด็นความเสี่ยงไว้4ข้อนะที่สำคัญเนี่ย
เออ ครับ
ซึ่งประกาศในนี้ก็พยายามที่จะผลักดันให้ศูนย์อนามัยแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดนะครับคุณวิรพัฒน์ ลงไปดูที่ว่าโรงงานแบบนี้มีที่ไหนบ้างอันที่หนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
โรงงานขนาดใหญ่มากๆครับเพราะว่ายิ่งใหญ่มีจำนวนพนักงานเยอะเช่น500ขึ้นไปเนี่ยก็มาจากทุกแหล่งนึกออกไหมขณะนี้เชื้อมันอยู่ทั้งบน รถเมล์บน สถานประกอบการห้างสรรพสินค้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลามารวมกันที่โรงงานก็บอกว่า แม่น้ำเป็นหลายๆสายมารวมกันแล้วก็ติดเชื้อกันได้ง่าย
ครับ
ข้อที่สองก็คือถ้าแผนกใดแผนกหนึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องทั้งโรงงานนะครับ
ครับ
มีความหนาแน่นมากกว่า1คนต่อ4ตารางเมตร อันนี้จะเสี่ยงครับ
1 ต่อ 4โอ้โหแน่นนะฮะคุณหมอ
ครับ ครับใช่ครับอันที่สามก็คือมีแรงงานต่างด้าวหรือมีคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูงเข้ามาทำงานในโรงงานอันนี้
ครับ
หลายโรงนะครับลืมคัดกรองพนักงานตัวเองไปในจุดนี้ ถ้าเจอเนี่ยให้มีมาตรการเข้มข้นในการควบคุมกำกับส่วนนี้นะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยอันนี้เจอในระยะหลังไปในหลายที่ด้วยนะฮะ
ครับ
เช่นตลาดนะครับหรือในร้านอาหารก็มี
ครับ
ก็คือเรื่องของการไม่ระบายอากาศครับ นะ
ไม่ระบายอากาศ
แผนกที่มันเป็นระบบปิดยิ่งนะครับชื้นเย็นด้วย แล้วอากาศก็เป็นระบบแบบไม่ระบายอ่ะไม่มีดูดเข้าดูดออกหรือไม่เปิดหน้าต่างไม่ได้เงี้ย อันนี้ครับถ้าเจอ4ตัวนี้ก็ไปที่โรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ยท่านก็เป็นโรงงานที่เสี่ยงสูงนะครับซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาที่เรากลัวมากตอนนี้ก็คือการปิดโรงงานรวมถึงพนักงานตกงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวทางของที่กรมอนามัยขับเคลื่อนตอนนี้ก็คือทำอย่างไร
อืม
ให้ผู้ประกอบการนะครับ สามารถ run business continuous plan เนี่ยก็คือแผนประกอบกิจการเนี่ยโดยต้องไม่ปิดโรงงานนะอันนี้คุณก็ต้องมีแผนอย่างดีกับอันที่สองนี่ครับทำยังไงพนักงานไม่ตกงานแล้วจะยิ่งเป็นปัญหาทางสังคมเยอะขึ้นเรื่อยๆขนาดนี้นะครับว่ามีพนักงานเราหลายๆคนเนี่ยพอโรงงานปิดก็ตกงานกันระบือเลยนะครับตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็ต้องมีมาตรการออกมาครับนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ถ้าไล่ไปถึงมาตรการขณะนี้เนี่ยเรื่องแรกเลยนะครับที่หลายโรงงานยังทำไม่ได้ ก็คือเขาวัดแต่ไข้อย่างเดียวบางโรงยังไม่วัดไข้เลยนะครับตอนคัดกรองเนี่ย
เอ้า เหรอฮะอ๋อ
ฮะอันนี้เป็นมาตรการแต่กรมอยากเสนอให้คัดกรองอย่างน้อย4องค์ประกอบครับองค์ประกอบแรกก็คือเขาว่าไปในพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
อ่าครับ
อันที่สองก็มีพฤติกรรมเสี่ยงไหม ผมว่าไอ้ที่เสี่ยงเนี่ยท่านรู้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้ผมว่าเสี่ยงกันทุกที่แล้วครับ
อยู่ที่จะบอกไม่บอกครับคุณหมอ
นะฮะ อยู่ที่ไม่บอกก็โดยลักษณะแบบนี้เขาก็ไม่เคยบอกกันแล้วครับนะแต่กรมอนามัยมีวิธีนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอันที่สองก็คือท่านมีพฤติกรรมเสี่ยงไหม
อ่าดีฮะดี ครับ
พฤติกรรมเสี่ยงนี่ก็ตั้งแต่ไปเล่นการพนันนะหรือไม่สวมหน้ากากไม่เว้นระยะนะหรือลักษณะพฤติกรรมไปอยู่ใกล้คนป่วยแล้วไม่มีมาตรการป้องกันตนเองอันนี้ก็จะเสี่ยงสูงมากอันที่ถัดไปก็เป็นเรื่องของอาการเสี่ยงซึ่งอันนี้ก็เป็นอาการที่กรมควบคุมโรคได้ประกาศนะครับตอนนี้ไข้ไอจามน้ำมูก
ครับ อืม
และหลังเนี่ยที่เด่นชัดมากคือจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นรับรส นะแล้วก็ตัวถัดไปก็คือเรื่องของมีผื่นนะอาจจะมีท้องเสียในบางราย
ครับ
นะมันเริ่มอาการกว้างขึ้นนะคุณเรือพัฒน์พีรพัฒน์แต่ที่แน่ๆก็คือขณะนี้เนี่ยมีคนที่
ครับ
เดิมเนี่ยไม่มีอาการเยอะนะ ที่สามารถแพร่เชื้อได้แต่ไม่เยอะ ก็บอกว่า ติดเชื้อแบบไม่มีอาการก็จะโอกาสแพร่ยากแต่รอบนี้มันมาเปลี่ยนครับไอตัวเชื้อสายพันธุ์อังกฤษเนี่ย ติดเชื้อแบบไม่มีอาการยังเยอะอยู่ก็จริง แต่เริ่มมีอาการเยอะขึ้นเกือบครึ่งแล้วนะตอนนี้แล้วที่แย่กว่านั้นก็คือทั้งมีอาการและไม่มีอาการแพร่เชื้อได้เร็วมาก
ครับ
เมื่อก่อนนี่ไม่มีไอจามน้ำมูกนี่เราบอกว่าเสี่ยงน้อยนะครับที่จะแพร่แต่ตอนนี้ คนที่ไม่มีอาการเนี่ยกลับว่าถ้าอยู่ร่วมกันเนี่ยก็เสี่ยงสูงที่จะแพร่นะครับนะก็เลยเจอตัวเลขในขณะนี้ว่าเราเนี่ยมีสถิติการระบาดในระลอกนี้ที่เรียกว่าระลอก3นะครับพุ่งกราฟนี่ สูงโด่งรวดเร็วมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้กรมอนามัยเลยเสนอการคัดกรองด้วยไทยเซฟไทย หลายคนบอกโอ๊ยแอปอีกแล้วแอปอีกแล้วแต่อันนี้ต้องระวังนะครับว่ากรมไม่ได้ตั้งใจทำแอปเพื่อไปติดตามตัวหรือพูดง่ายๆว่าไปกากบาทสีแดงท่านนะครับแอปนี้เนี่ยให้ท่านใช้กันเองโดยพี่น้องประชาชนเนี่ยทำสองอย่างครับคัดกรองตนเองก่อนเข้าที่ทำงานก็คือจากบ้าน
ไทยเซฟไทย ครับ
เพื่อป้องกันเพื่อร่วมงานไม่ติดโควิดโรงงานไม่ต้องปิดนะฮะก็คัด4ข้อนี้แหละครับจะเป็นโปรแกรมที่เช็ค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 ปั๊บมันขึ้นมาเลยว่าท่านเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำถ้าเสี่ยงสูงก็อยู่บ้านครับ
ครับ ครับ
ซึ่งขณะนี้เราได้คุยกับกระทรวงแรงงานแล้วว่าจะมีการชดเชยค่าแรงเนี่ยนะยามที่ท่านมีลักษณะเข้าข่ายเสี่ยงโควิดเนี่ยโดยได้รับการชดเชยนะครับผมคิดว่าตัวเนี้ยเพื่อป้องกันบางคนนะครับที่ท่านบอกว่าเฮ้ยไม่อยากไปอยากจะได้รับเงินก็เลยไม่ไปก็โกหกนะโกหกก็เพื่อไปทำงานแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ามีเงินชดเชยถูกไหมครับแต่อันที่สองนะครับให้คัดกรองตนเองก่อนเข้าบ้านเพื่อ
บ้าน ครับ ครับ
ป้องกันคนที่รัก
ครับ
พ่อแม่คนที่มีโรคประจำตัวนะครับที่ตอนนี้ต้องเตือนเลยนะครับ ICU เราเนี่ยนะครับตอนนี้ ที่เหลือน้อยมากเลยนะครับ นะฮะ
ฮะ
ท่านจะเห็นนะครับว่าเตียง ICU ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันแต่ตอนนี้ แทบจะไม่พอเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ระมัดระวังตัวเองนะครับในการที่จะคัดกรองตนเองก่อนเข้าบ้านเนี่ย คนที่เป็นที่รักของท่านไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือคนมีโรคประจำตัวนะ ติดแล้วจะป่วยหนักเชื้อตัวนี้มันป่วยหนักจริงๆครับท่านเห็นตัวเลขนะครับ ความดันมาเบอร์หนึ่งแล้วครับตอนนี้ท็อปโด่งเลยครับประมาณเกือบ 20% นะครับ 30% เนี่ยที่เสี่ยงอันดับหนึ่งเลยอันดับสองคือเบาหวาน อันดับสามก็อาจจะเป็นโรคหัวใจสี่ก็เป็นเรื่องอ้วนเนี่ยประมาทเรื่องอ้วนนะครับ1
โอ้โหครับ
กิโลที่อ้วนเพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสเสียชีวิตแล้วก็นอนโรงพยาบาลนานเนี่ยสูงกว่าคนอื่นตามไปด้วยนะครับนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้ไทยเซฟไทยคัดกรองไทยเซฟไทยง่ายมากครับท่านก็ไปที่ Google แล้วครับคีย์คำว่าไทยเซฟไทย Save SAVE นะครับท่านก็เจอท่านก็ดาวน์โหลดใช้ได้เลยครับข้อมูลไม่เก็บเข้ามาที่กรมอนามัยครับใช้เสร็จก็เป็นเรื่องของท่านเพราะฉะนั้น ในโปรแกรมไม่ถามครับท่านไปบ่อนมาไหมท่านไปเที่ยวสถานบันเทิงว่าไม่ถามครับแต่จะถามว่าท่านไปที่เสี่ยงกลุ่มนี้มาไหมถ้ามีท่านก็ติ๊ก
ครับ ไปต่อไว้นี้หรือไม่
พอมันประเมินเสร็จข้อมูลนั้นหายหมดเลยครับถือว่าเก็บไว้ที่เครื่องของท่านคนอื่นไม่รู้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นเคล็ดลับที่บอกว่าอันเนี้ยเราไม่ทำเหมือนเดิมอีกแล้วนะมันไม่เหมือนกับหมอชนะอะไรที่พอบันทึกไปเนี่ยมันจะตามตัวท่านไปแล้วไปบอกคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยมันจะเป็นการอันตรายในแง่ของการเปิดเผยความลับและคนก็ยิ่งปกปิดถูกไหมฮะ
ครับ ครับ อืม
แต่รอบนี้จะกลายเป็นว่าท่านประเมินตนเองแล้วรู้ว่าเสี่ยงท่านอยากป้องกันคนที่รักไหม
อ่าฮะ
จะป้องกันท่านก็ปรับตัวให้ถูกต้องเสียเพราะเราก็โจรข้ามไม่ต้องเปิดเผยแต่ไปที่ปฏิบัติเลยแต่เดียวกัน
อืม ครับ โอ้ครับ
ท่านไม่ต้องการให้โรงงานท่านปิด งั้นท่านตกงานนะครับค่าจ้างชดเชยก็ไม่มี เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องคัดกรองตัวเองก่อนไปที่ทำงานนะฮะอันนี้ก็เป็นมาตรการขั้นต้น
โอ้
มาตรการถัดไปนะครับกรมอนามัยมีเรื่องของมาตรฐานที่อยู่บนสถานประกอบการที่จำเพาะที่เรียกว่า Good Factory Practice เข้าใจว่าเราเคยคุยกันแล้วเนาะโรงงานที่มีมาตรฐาน
ครับ อีกทีก็ได้ครับคุณหมอ
เป้าหมายก็คือขณะนี้เราเจอว่าโรงงานเนี่ยมันต้องมีมาตรการตั้งแต่การดูแลพนักงานนะครับดูแลยังไงสองดูแลสถานที่ อาจจะต้องมีการคัดกรองตั้งด่านเข้าทางเดียว อันถัดไปเนี่ยท่านต้องมีเจลแอลกอฮอล์วางในจุดต่างๆ ที่ให้พนักงานนะครับได้ใช้เพื่อป้องกันดูแลการที่จะไปสัมผัส
ครับ
การบังคับหน้ากากซึ่งต้องมีเสียงตามสายนะครับมีโปสเตอร์ติดมีเสียงตามสายประจำเป็นระยะแล้วต้องมีกฎนะครับคุณวีรพัฒน์โรงงานว่าผู้ใดนะครับไม่สวมหน้ากากในโรงงานเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลแพร่เชื้อถ้าตามกฎหมายเนี่ยนะมันก็ต้องถูกปรับนะฮะแต่ถ้าในโรงงานท่านอาจจะต้องมีหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์หรือการทำโทษซึ่งประกาศเฉพาะโรงงานขึ้นมา
อืม
เพราะตัวนี้นะครับถ้าไม่เข้มงวดเมื่อไหร่ปั๊บนะครับมันจะเริ่มนะครับว่ายังไงไงคนงานก็ต้องอยู่ร่วมกัน
อ๋อทำได้เลย
นะพูดคุยกัน
ครับ
ถ้าหน้ากากเปิดเมื่อไหร่ปั๊บพูดคุยปั๊บและแถมตรงนั้นอากาศไม่ระบายที่ผมพูดถึงความเสี่ยงสักครู่เนี่ย มันจะแพร่เร็วมากนะครับเชื้อตัวนี้ถึงแม้ยังไม่ยืนยันว่าเป็น
อืม
airborne หรือที่เรียกว่าแพร่แบบละอองฝอยในอากาศนะครับแต่ก็เชื่อว่า
ครับ
ถ้าอยู่ในที่ แออัดแล้วก็อากาศไม่ระบายแล้วแถมเปิดหน้ากาก แพร่แน่แพร่สูงด้วยครับอันนี้ต้องเตือนนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการเรื่องของเหล่านี้ต้องทำอันต่อไปนะครับมันจะมีมาตรการกลุ่มของกรณีที่เจอคนเสี่ยง จะต้องมีห้องแยกอะไรยังไง work จากออฟฟิศเนี่ยแบบ isolate อาจจะมีแผนกที่แยกตัวหรือมีโรงพยาบาลสนามในโรงงานนี่จะมีคำแนะนำ รวมถึงในกลุ่มของการที่จะต้องส่งต่อไปตรวจโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีเกณฑ์อยู่ในไทย
ครับ
Stop โควิดหรือเครื่องมืออันนี้ซึ่งก็อยู่บนท่านก็คีย์คำว่าไทย Stop โควิด ใน Google เนี่ยท่านก็เข้าไป คัดกรองโรงงานของท่านได้เลยผมเชิญชวนนะครับ
ฮะ
HR หรือจป.ของโรงงานทุกแห่งทั่วประเทศ ถ้าโรงงานขนาดเล็กก็ขออนุญาตรบกวนผู้ประกอบการเจ้าของนะครับให้คีย์เข้าไปที่ Google และหาคำว่าไทย Stop โควิดแล้วเข้าไปเลือกสถานประกอบการแล้วก็เลือกที่เป็นสถานประกอบการที่มีมาตรฐานป้องกันโควิดนะฮะ แล้วท่านก็ทำตามมาตรฐานอันนี้ท่านก็จะมีหลังพิงนะครับ
ครับ
สามารถเอาประกาศนียบัตรเนี่ยไปติดที่หน้าโรงงานท่านเลยว่าโรงงานเนี้ยได้ทำตามมาตรฐานแล้วแต่ประกาศยังไม่สำคัญเท่ากับว่าเจ้าของโรงงานต้องคุมเข้มจริงๆครับตามมาตรฐานที่ใช่ในไทย
วิธีปฏิบัติ
Stop โควิดอันนี้ด้วยนะครับ เรื่องอื่นๆยังมี2-3ประเด็นที่เป็นมาตรการจำเพาะที่หลายโรงงานละเลยครับคุณพีรพัฒน์หนึ่งก็คือ
นั่นเลยครับ เชิญเลยครับคุณหมอ
ท่านต้องดูไปถึงที่พักคนงานเขาด้วยเนาะ
ครับ
เพราะเราเจอที่สาครเนี่ยความจริงแล้วผมกลับมองว่าที่ตลาดอาจจะไม่ใช่แหล่งแพร่ที่หนึ่ง แต่ไปเป็นแคมป์บ้านพักเขาต่างหากที่เขาอยู่กันในอาดครับ แล้วไม่มีมาตรการสวมหน้ากากกินข้าวร่วมหม้อเดียวกันใช้จานช้อนร่วมกันอันนี้เสี่ยงสูงมันเลยระบาดกลับมาในตัวเขากันเองแล้วก็กลับมาที่ตลาดซึ่งขณะนี้ก็ไปที่โรงงานอย่างที่สาครเราเจอกันถูกไหมครับ ขณะที่สองคือเรื่องรถรับส่งครับเหมือนกันครับ
ครับ
เล่นนะนั่งรถมาโดยไม่มีมาตรการเลยนะครับตั้งแต่เว้นระยะ
ไม่มีเลย
พนักงานจะสวมหน้ากากก็ไม่เข้มเนี่ยอันนี้อันตรายมากครับ
อ๋อครับ
นะในรถโดยสารที่เป็นระบบปิดโดยเฉพาะรถตู้นะครับคุณวีรพัฒน์อันนี้อันตรายมากเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่เปิดด้านข้างรถกระบะอย่างเงี้ยพอไหวแต่ยังไงก็ตามยังเน้นย้ำเรื่องมาตรการ สวมหน้ากากนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงท่านก็อาจจะต้องสวม2ชั้นนะฮะ
ครับ
แล้วหน้ากากเนี่ยต้องหน้ากากอนามัยอยู่ในหน้ากากผ้าอยู่นอกอันนี้ก็ต้องกำกับกันเข้มข้นขึ้นนะแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ได้มีความเสี่ยงก็ถือว่าใส่1ชั้นทั่วไปก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะต้องจัดให้เหมาะสมรถรับส่งถ้าท่านเว้นระยะได้อาจจะเพิ่มรอบหน่อยก็ดีนะครับนะฮะอย่าไปนั่งกันเบียดเสียดเพราะเบียดเสียดเนี่ยมันจะกลายเป็นสัมผัสนะฮะ
ครับ
สุดท้ายก็คือตัวโรงอาหารนะครับหลายหน่วยโรงงานทำดีหมดนะครับจุดตรวจทางเข้าเว้นระยะเข้าทางเดียวแต่โทษโรงอาหารไม่มีมาตรการ
ครับ
โรงอาหารเนี่ยครับเป็นจุดเปราะบางเพราะอะไรครับต้องเปิดหน้ากากกินข้าวนะ เพราะฉะนั้นท่านต้องอาจจัดเวรจัดคิวเข้ามารับประทานอาหารแต่เพียงพอดีเพราะว่าโต๊ะเดิมเนี่ยท่านเข้าเต็มถูกไหมเลิกพร้อมกันกินพร้อมกันรอบนี้เปลี่ยนใหม่เลิกต่างกัน
ครับ
กินให้มันเหลื่อมกันนิดนึงเพื่อเอาโต๊ะเนี่ยมาเว้นระยะได้นะครับ
อืม
แล้ว พร้อมกันนั้นเนี่ยครับแก้วใครแก้วมัน จานชามเนี่ยต้องแยกสำรับให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่วิธีการใช้วิธีของการใช้ช้อนกลางตักนะแล้วก็ช้อนนี่ก็จับร่วมกัน มันต้องช้อนใครช้อนมันถ้าให้ดีที่สุดคือสำรับใครสำรับมันซึ่งเป็นข้อบ่งชี้ตามมาตรฐานซึ่งถ้าท่านเข้าไปในไทยซอฟโควิดนะครับจะมีหมดนะครับที่พักคนงานรถรับส่งโรงอาหารเนี่ยว่าปฏิบัติอย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่ต้องจำฟังแต่ผมพูดประเด็นสำคัญเนาะแต่จะปฏิบัติในรายละเอียดเนี่ยท่านก็เข้าไปดูในไทยซอฟโควิดได้ครับนะฮะ
ครับ ครับคุณหมอทีนี้เนื่องจากว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะทรุดตัวลงไปเลยขณะเดียวกันมันก็จะสวนทางกับบ้านเราที่อยากจะให้เขาทำเป็น social distancing บ้างลดปริมาณการผลิตลดกำลังการผลิตลงบ้างอะไรบ้างไอ้ตัวนี้เราจะบริหารจัดการยังไงให้มันมีความพอดีครับคุณหมอครับเพราะมันจะสวนทางกันพอสมควร
ดีมากครับอันนี้แหละครับเป็นที่มาของ business continuity plan นะก็แปลว่า
ครับ
ถ้าทั่วโลกเนี่ยยังบริโภคอยู่ถูกไหมครับโดยเฉพาะจีนกันนะเห็นไหมทุเรียนเนี่ยเราส่งขายได้เป็นเทน้ำเทท่าเลยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห ครับ
แต่อุตสาหกรรมผลิตอาหารเนี่ยก็เป็นอะไรที่โลกทั้งโลกเนี่ยพึ่งพิงอยู่นะครับในขณะที่ประเทศเขาผลิต
ฮะต้องกิน
อะไรอะพวก อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยนะเขาผลิตอาหารไม่ได้อะบางประเทศผลิตน้ำมันนะครับเอาไปกินก็ไม่ได้
ครับ
ไอเราเนี่ยผลิตอาหารเนี่ยสามารถมั่นคงเนี่ยแต่เราจะกู้เศรษฐกิจได้ตอนนี้อุตสาหกรรมผลิตอาหารต้องชัวร์นะครับว่ายังคง
ไม่ได้ ครับ
run กิจการต่อได้เพราะฉะนั้นการทำ Good Factory Practice ที่ผมนำเรียนสักครู่นะครับเป็นมาตรฐานขั้นสูงนะครับตัวนี้เป็นความร่วมมือระหว่างไฮฟ่าก็คือสภาอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมกรมควบคุมโรคกรมอนามัย
อืม
กรมการแพทย์แล้วก็กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ย รวมทั้งภาคีต่างๆเนี่ยมาเขียนเกณฑ์ตัวนี้นะครับเพื่อให้มันมีความเข้มข้นพอที่จะให้โรงงานเนี่ยถือปฏิบัติ
ครับ
แล้วเขาจะรันกิจการต่อไปได้แต่ผมย้ำก่อนนะครับปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับไม่ใช่เอาเกณฑ์แค่ไปแปะหน้าสำนักงานแล้วบอกนี่ไงทำแล้วไม่ใช่ครับท่านต้องมีมาตรการควบคุมกำกับเข้มข้นด้วย
ต้องเป๊ะ
บางทีท่านอาจจะไม่ได้จบด้านนี้มาโดยตรงนะครับที่จะควบคุมโรคเนี่ยผมยังคิดว่าท่านก็มีถ้าโรงใหญ่เนี่ยก็จะมีอย่างน้อยพยาบาลหรือตัว HR นะครับที่เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการสถานประกอบการให้ปลอดภัยเนี่ยนะเอามาคนกลุ่มนี้นะครับเอามาเรียนรู้เกณฑ์ต่างๆเหล่านี้แล้วจริงจังนะครับในการปฏิบัติเราได้
ครับ ครับ ครับ
tracing ลงไปดูโรงงานแถวๆชลบุรีระยอง พบว่ามีหลายโรงนะครับทำมาตรฐานแบบนี้เนี่ยแล้วปรากฏว่า สามารถรันกิจการตั้งแต่ระลอกหนึ่งที่ระบาดนะครับมาระลอก2 3ตอนนี้ยังดำเนินการอยู่นะครับเขาไม่เกิดโรคใดๆเลยครับนะเพราะฉะนั้นผมนำเรียนว่าวิธีการ
อ๋อ อ๋อ
Good Factory Practice เนี่ยนะฮะทำจริงควบคุมงานจริงนะครับได้ผลนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นฝากเรียนย้ำเลยนะครับว่าประเทศไทยยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งผลิตอาหารที่เป็นวัตถุที่ส่งไปต่างประเทศนะฮะธุรกิจเหล่านี้ต้องไม่ปิดดำเนินกิจการอุตสาหกรรมนี้ต้องล่วงหน้าดำเนินต่อไปได้
ครับ
แต่มาตรการคุมโควิดต้องสูงครับนะแล้วเครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะภาควิชาการที่พร้อมที่สนับสนุนเข้าไปเนี่ยมีพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ท่านต้องรีบเข้าให้ถึงแล้วใช้ให้จริงนะครับ
ครับ ครับ
และผมคิดว่าจะรันเรื่องของเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอย่างน้อยในภาคส่วนของอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยของเราเนี่ยขานี้นะขาท่องเที่ยวคงเดี้ยงแล้วล่ะครับแต่ว่าขาอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยยังคงรันต่อได้เป็นขาเป็นฐานสำคัญให้ไทยอยู่นะครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์บัญชาค้าของนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ฟังครับก็เป็นเรื่องราวของการคุมเข้มสถานประกอบการนะครับมีมาตรฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติตามมาตรฐานนะครับการไม่รับประทานอะไรด้วยกัน น้ำแก้วเดียวกันก็ไม่ได้ ต้องใช้คำว่าไม่ได้นะฮะไม่ใช่ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากฝังกันเอาไว้เลยในช่วงเล่าข่าวท่านผู้ฟังครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงเล่าเรียงวันนี้เรื่องของกระทรวงศึกษาธิการนะครับจับมือกับ CMO ในการสร้าง โมเดลพัฒนาครูในยุคดิจิตัลนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เอกชัยกีสุพรรณ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐ.ในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับทิ้งท้ายกันถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้เตรียมมาตรการ สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจะให้สินเชื่อรายละไม่เกิน 10,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนคำถามคือต้อง ใช้หลักประกันหรือไม่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ